การ set up ชุดถ่วงที่ความแน่นไม่พอนะครับ มันส่งผลต่อ forgiveness ของคัน forgiveness ก็คือค่าการให้อภัยเวลาที่เราเกิดข้อผิดพลาด น่าจะอยู่ เก้า มาอาจจะกระเด็นออกไปอยู่ เจ็ด มันน่าจะกินเส้น สิบ ออกไปอยู่ที่ประมาณ แปด คันธนูนะครับ ประกอบให้ถูกต้องประกอบยังไง การใช้สายขึ้นคันเนี่ยมันเป็น process ที่เรียกได้ว่าปลอดภัยมากที่สุดแล้ว เพื่อ make sure ว่าคันนี้ประกอบได้สมบูรณ์แล้วจริงๆคันธนูระบบลิ้มมาตรฐานหรือระบบ dovetail มันจะเป็นระบบที่เราจะดันเอาช่วงบ่าบริเวณตรงนี้ของตัวคันของตัวลิ้มธนูเนี่ยเข้าไปในร่องตรงนี้ที่เราเรียกว่า dovetail ข้อผิดพลาดสำหรับผู้เริ่มต้นมือใหม่เนี่ยก็คือมักจะใส่ลิ้มเข้าไปอย่างเงี้ยเลย โดยที่ลืมเอาเอาตัว dovetail เนี่ยยัดเข้าไปอยู่ใน housing ตรงนี้ของมัน จะยัดกันไว้อย่างเงี้ย แล้วแต่มันมันมันก็ยัง play อยู่มันก็ยังให้ตัวอย่างนี้ได้อยู่ ซึ่งการการประกอบในลักษณะนี้ถ้าเราเผลอขึ้นสายไปนะครับ มันก็ค่อนข้างอันตรายนะครับ เพราะเวลาตอนที่เราเรา push เพื่อที่จะขึ้นสายเนี่ยลิ้มมันก็จะหลุดออกมาลิ้มรุ่นใหม่ๆในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาจะทำเป็นสติกเกอร์แปะไว้แล้วเขาก็จะมีแปะสติกเกอร์เอาไว้ทั้งบนและล่าง นะครับผมซึ่งในสติกเกอร์เนี้ยนะครับ ก็อันไหนเป็นด้านบนเขาจะเขียนบอกไว้เลยว่าเป็นเป็น upper นะครับแต่ในทางกลับกันถ้าเป็นด้านล่างเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยว่า lower หรือ bottom หรือ บี ที เอ็ม ก็คือซึ่งเป็นตัวย่อจากคำว่า bottom นะครับซึ่งเอาไว้ในตัวล่าง นะฮะก็ใส่เข้าไปจนดังกลึก นะครับมันจะมีระบบระบบลูกปืนที่มันจะล็อกเข้ากับร่องที่อยู่ข้างในนี้อยู่แล้ว นะครับผมพอเราปล่อยปุ๊บเนี่ยลิ้มก็จะไม่ได้ร่วง สายนะครับบ่วงใหญ่นะครับสวมไปทางด้านบน บ่วงเล็กล็อกด้านล่าง นะครับ แล้วก็ขึ้นสายโดยใช้ stringer หรือใช้วิธีการ push ผมจะถนัดเป็นการ push มากกว่า นะครับแต่ในกรณีที่เป็นคัน ที่ปอนสูงๆมากนัก Formula Pocket ของ Hoyt ที่ระยะช่วงของระหว่าง dovetail กับช่วงของโคนลิ้มเนี่ยมันจะค่อนข้างกว้าง นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยผมจะอยากจะแนะนำให้ใช้เป็นเป็นเป็น bow stringer หรือสายขึ้นคันจะดีกว่า พอมันกว้างปุ๊บแต่การ control อะไรพวกนี้มันจะค่อนข้างทำได้ยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งคันธนูที่คลายปอนออกมาเยอะๆนะครับบางทีตอนที่จังหวะที่เรา push push เพื่อจะขึ้นสายเนี่ยมันทำให้ลิ้มเนี่ยมันหลุดออกมาได้ค่อนข้างง่าย พอเราประกอบคันธนูตัว ตัวนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะมีเรื่องของ accessory นะครับซึ่งก็คืออุปกรณ์ส่วนควบไม่ว่าจะเป็นศูนย์หรือ strap นะครับอันเนี้ยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เรา เห็นข้อผิดพลาดของผู้เริ่มต้นเหมือนกัน ซึ่งก็คือว่ามักจะไขน็อตไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ เรารู้อยู่แล้วว่า stabilizer เราใส่ไว้ในตำแหน่งไหนใช่ไหมครับแต่ เราเจอบางคนที่ใส่ปุ๊บแล้วเนี่ย ไม่มีการย้ำเพื่อให้มันแน่นจริง พอยิงไปแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือว่า strap มันเกิดการ absorb แรงกระแทกจากตัวคัน strap เกิดการสะบัดสะบัดไปเรื่อยปุ๊บมันค่อยๆคลายค่อยๆคลายค่อยๆคลาย สิ่งที่ตามมาก็คือบางทีนะครับถ้าเราทำจนเกิดคือถ้าถ้าเราปล่อยให้เกิดพฤติกรรมในรูปแบบนี้บ่อยๆปุ๊บเนี่ยนะครับ พอหน้า contact ของตัว strap กับตัวตัว bushing ของตัวคันธนูเนี่ยมันห่างกัน มันกลายเป็นว่าน้ำหนักกับการสะบัดมันจะเป็น load อยู่ที่น็อตตัวหนอนของตัวตัวตัว strap เนี่ย นะครับปล่อยไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆปุ๊บเกลียวเกิดการเสียเกลียวเกิดการขาดได้ ถ้าเป็นในระดับของการแข่งขันผมบอกได้เลยนะครับว่าการ set up ชุดถ่วงที่ความแน่นไม่พอนะครับมันส่งผลต่อ forgiveness ของคัน forgiveness คืออะไร forgiveness ก็คือค่าการให้อภัยเวลาที่เราเกิดข้อผิดพลาดยิงไปปากปากปากปุ๊บแล้วแบบเออเฮ้ยมันน่าจะอยู่เก้ามันอาจจะกระเด็นออกไปอยู่เจ็ดมันน่าจะกินเส้นสิบออกไปอยู่ที่ประมาณแปดอะไรอย่างนี้ นะครับ พอเวลาเราใส่ศูนย์ปุ๊บเรียบร้อยปุ๊บแล้วเนี่ยครับ น็อตตัวยึดเนี่ยไขกวดให้ให้แน่นกว่าเดิมนิดนึง นะครับและในทุกๆครั้งที่เวลาเรายิงซ้อมหรือเรายิงแข่งเนี่ยนะครับผมก็คอยคอยหมั่นเช็คตรงนี้เรื่อยๆว่ามันมีการคลายตัวมีอะไรพวกนี้ไหมเพราะผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าเรายิงยิงไปแล้วเราปล่อยให้น็อตตรงนี้เกิดการคลายตัวขึ้นปุ๊บนะครับศูนย์นะครับแทนที่มันจะตั้งอยู่ในแนว center ของมันมันจะเกิดการ drop ตัวลงมานิดนึงมันก็จะทำให้กลุ่มลูกเนี่ยมันค่อยๆสูงขึ้นนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันครับเวลาที่เรายิงยิงไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซ้อมหรือจะเป็นในช่วงของการแข่งขัน พวก accessory พวกนี้มันมีเรื่องของการหลวมการคลายตัวได้สละเวลาก่อนเข้าเซตยิงสักนิดนึงเนี่ยลองหมุนลองเช็คดูที่ว่ามันมีน็อตตัวไหนหลวมบ้างไหมเพื่อที่จะทำให้เรามีผลการยิงที่ไม่ไม่คลาดเคลื่อนออกไป นะครับผม ก็โอเคก็ในส่วนของ การประกอบคันที่ถูกต้องนะครับก็คงมีเท่านี้นะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตาม channel ของลูกศิษย์ผมนะครับผมก็ กดไลค์กดแชร์นะครับกด กระดิ่งติ๊งๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Wolfgang ทำคอนเทนต์ดีๆออกมาอย่างนี้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมก็เหงาหน่อยๆที่ไม่มีลูกคู่เลยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ทุกท่านได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับผมก็เดี๋ยวเราเจอกันเทปหน้านะครับผมคุณต้นวรพจน์ต้นเจริญขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกกับการยิงธนูครับผมสวัสดีครับ ไม่มีลูกคู่อ่ะ <laughs>